ดากอนมาสเตอร์ได้ไปบอก ได้เดินเข้าบ้านมาบอกว่า เฮ้ย เจ้าอีซี่ทำไมนายลงคลิปช้าจัง แทบจะไม่ได้ลงคลิปเลย มันคืออะไรนี่ฮะ รอมานานแล้วนะทนไม่ไหวแล้วนะ แต่อีซี่ก็บอกว่า แล้วไงวะ ขี้เกียจอะ น้อยแน่ นี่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 ไปตายซะ เออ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 ทำไมไม่ลงคลิป เดี๋ยวเสียงดังไปหน่อย นี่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 ทำไมไม่ลงคลิป เออสะกดจิตจงลงคลิปให้ไวๆซะ ลงคลิปให้ไวๆทำไมถึงขี้เกียจลงคลิป ตายซะ อืมอืมตายซะ เตะแม่งอู้โอ้หัดลงคลิปหน่อยซะบ้าง <laughs> เหม็นถังขยะ โอ้ไม่ยอมลงคลิปเลยเหรอ ขี้เกียจลงคลิปอ่ะ เออมาเต้นกันเถอะกันงานแสดงเฉยๆใช่ไหนล่ะ อ้าว โจโจ้โจโจ้โอ้เดี๋ยวฉันลงคลิปให้ ไม่ยอมลงคลิปเหรอ เจอนี่ <laughs> หัวฉันหายโอ้มาแน่แกมึงอ่านบอกมาแล้วฉันจะฆ่าแกฆ่าไม่ได้สักครั้งเลยเย่เอาไปเผามันจะเผาได้เอง ไป ลืมไปว่าเล่น Among Us อยู่ ไปตายซะ อืม ก่อนนะ ผมลงคลิปช้าไปหน่อย คุณต้องขออภัยด้วย นี่เป็นคลิปตลกเฉยๆนะครับ <laughs> ดากอนมาสเตอร์มายอมลงคลิปเหรอ ดากอนมาสเตอร์บอกโอเคก็คลิปน่าจะไม่ได้มีเพียงเท่านี้แหละ มาต่อ ดราก้อนมาสเตอร์บอกว่าฉันจะชกแกตลอดทุกวัน ตอนกินข้าวใช้คอม เล่นโรเบิร์ต ทำงาน ทั้งห้องจีสกรีน มาริโอ อยู่ในยานอวกาศ ไม่ว่าที่ไหน ฉันจะ ชกแกตลอด ที่เครื่องบินก็เถอะ ฉันเป็นฆาตกร โอ้ สะกดจิตจงลงคลิปไวๆ มาเลยนี่ว่า มันมีเสียงแปลกๆแฮะ ทุกคนลองฟังดู อุ๊ย เฮ้ย โอ้ ตกใจหมดเลย <coughs> เหงื่อ หนาวแฮะ ก็แบบนี้ถ้าใครอยากเล่นก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ด้านล่าง นะ ก็ ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ทิ้งคลิปเดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นด่านนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปเล่นด้วยนะ รับรอง มันแน่นอน สามารถใส่ชื่อ username ตรงนี้ได้นะครับ มีแต่ไงวะเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นพลังเนาะ เลือกได้ก็จะรู้ต้นไหนให้แรกอยู่แล้วแหละ ก็ตามนั้นแหละครับ <coughs> อยู่ในแมคโดนัลด์อยู่ที่ไหนนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเจอ Easter egg เดี๋ยวนะ หา Easter egg ก่อน มันมีมาริโอด้วย มีคนนั่งขี้ด้วย ดี รูปหมา โอ้ อันนี้ผมเคยดูอยู่นะนิเมนี้ อย่ามองอัด เฮ้ย เฮ้ย ห้องของอมองอาร์นี่นา เมื่อฉันกำลังนั่งเล่นคอมอยู่เล่นไหมครับ เล่นโทรศัพท์อยู่ ใครเอ่ยอะไรวะ โอ้โคตรเท่ สับปืนให้ดูแล้วก็ยิงตาย อูดูดอ เล่นโคตรฮาเลยครับ <coughs> ก็นี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาเล่นกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ เย้ กดไลค์ด้วยนะครับ ใครไม่ชอบคลิปนี้ก็กด dislike ได้นะครับ <coughs> ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บาย เดี๋ยวใครอยากเล่น เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เจอกัน